นิกกี้จะแข่งเพนบอลในป่าของตัวเอง นักฆ่าสีสดและสายร็อกต่างพร้อมทำสงคราม นางคาดไม่ถึงว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายจนระอุ ต้องเรียกทีมดับเพลิงมาช่วย มันระเบิดไปทุกที่ แถมยังรวมทีมกันเป็นอย่างดี ขอกำลังเสริมหน่อย นางคงเอาไม่อยู่แล้ว ถึงเวลาของว่างแสนอร่อย สตรอเบอรี่จิ๋วคงชอบบ้านหลังใหม่
Ah.
แต่ทอมไม่ชอบผู้อาศัยที่น่ารำคาญนี้ เจ้าสตรอเบอรี่ก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ นางพร้อมปกป้องสิทธิในการอยู่อาศัย แต่ก็ล้มเหลวซะงั้น จุ๊บปะจุ๊บเป็นหนุ่มขี้อาย คงยากที่จะหลอกล่อให้หยุดอ่านหนังสือ ต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเฉยๆให้กลายเป็นเฟี้ยวๆทันสมัยอย่างบิกินี่ แต่อย่างน้อยหมวกก็เท่นะ ทอมขอค็อกเทลสุดพิเศษเย็นเยือก ซึ่งเพื่อนร่วมชั้นได้ลองกันหมดแล้ว ดูเจ๋งดีนะ สดชื่น ดูเหมือนว่าหัวของทอมไม่พร้อมกับการเย็นจี๊ดขึ้นสมองแบบนี้ ขอทีมกู้ภัยหน่อย สมองของทอมแข็งไปหมดแล้ว เหล่าอาหารคอยคิวสำหรับงานปาร์ตี้สุดอร่อย คืนนี้พระเอกของงานคือแซนด์วิช อย่างอนไปเลยเพื่อน เดี๋ยวก็มีงานปาร์ตี้ชุดใหม่ รอสอยากทำป๊อปคอร์นไว้ทานตอนดูหนัง เม็ดข้าวโพดตื่นเต้นจะตายแล้ว หนังแอคชั่นเรื่องใหม่ก็สนุกน่าติดตาม น้องข้าวโพดก็อาบแดดเพลิน น้องป๊อปคอร์นพร้อมกลายร่างเป็นของว่างแสนอร่อย ความยุ่งเหยิงกำลังเกิดขึ้น ไม่นะ รอสมาช้าไป ป๊อปคอร์นไหม้เกรียมไปหมดแล้ว ใครจะจ่ายค่าคอร์สเสริมความงามให้นางล่ะ
อืม
ในที่สุดรอสก็ได้หม่ำข้าวสักที แต่ปัญหาคือเขาใช้ตะเกียบไม่เป็น แล้วจะกินซูชิยังไงกันล่ะทีนี้ไม่รอดแถมนิ้วก็ไม่ได้ฝึกมาเพื่อการนี้ หรือต้องใช้ส้อมแทน รอสเริ่มหิวมากขึ้นมากขึ้น แต่ว่าเขาก็มีท่าไม้ตายเก็บไว้ใช้ หมากฝรั่งได้บ้านน่ารักหลังใหม่ แย่จังที่เลือกเพื่อนบ้านไม่ได้ บางทีก็เจอคนที่ไม่น่าคบหา โชคดีจังที่หมอนี่กำลังย้ายออก ทำไมกลิ่นเหม็นเหมือนถุงเท้า แหวะ นิกฝันอยากเป็นสไตลิสต์ ถึงต้องแต่งเติมสีสันในทุกๆที่ เติมสีชมพูลงสักนิด เจ้าไอศครีมก็มีชุดสุดสวย ขอสีฟ้าลงไปนิดเพื่อความสมดุล เยี่ยมปังปุริเย่มาก อะไรเนี่ย เครื่องประดับชักฟุ่มเฟือยไปแล้วนะ แถมมาทำลายชุดสวยๆได้ยังไง นิกควรจะลองหางานอื่นแล้วล่ะ จะกินเบอร์เกอร์แบบไร้ซอสได้ไง ทอมเลยเติมความแซ่บลงไปหน่อย เสริมรสชาติได้ไม่เลวเลยล่ะ อะไรเนี่ย เจ้าซอสพริกจะเข้าสู่สังเวียน เขาครองแชมป์ชนะน็อกมาหลายสมัย คู่แข่งไม่กล้าหือแน่ๆ การห้ามหันจบลงแล้ว ซอสพริกสร้างสถิติใหม่ กลายเป็นแชมป์ในบรรดาซอสทั้งหมด คุกกี้กับนม อะไรจะดีไปกว่านี้ แต่ชีวิตของโอริโอไม่ได้ดีเสมอไป คิดว่าตัวเองเป็นดาราดัง แต่ว่าโปรดิวเซอร์อย่างทอมกลับไม่เห็นด้วย เลยเลิกสัญญากับโอริโอ แย่จัง เพียงแค่ไม่กี่วิชื่อเสียงก็ป่นปี้พร้อมสูตรอามานี่ตัวแพงซะด้วย เอาละพอเหอะ สงสัยคงได้เปลี่ยนไปทำงานโฆษณาทาสีบ้านแทน โอริโอต้องการผู้จัดการคนใหม่แล้ว ส่วนทอมก็หาของว่างชิ้นใหม่ บร็อคโคลี่ฆ่าเวลาในตู้เย็นกับกล้วย รอช่วงเวลาเฉิดฉายไง โชคดีตกไปอยู่ฝั่งเหลือง ไม่ต้องห่วงเจ้าเขียว โอกาสถูกเลือกเป็นอาหารเย็นรออยู่แน่ รอสเพลินกับอัลบั้มล่าสุดของบิลลี่เอลิช พร้อมอร่อยไปกับสกีเตอร์มากฝีมือ ผลงานของเจ้าลูกอมหลากสีดูปังมาก โทนสีวันนี้ได้แก่สีเขียวอ่อน สิ่งสำคัญก็คืออย่าโชว์ลิ้นสีเขียวให้แม่ดูนะ เขาคงไม่ชอบใจผลงานนี้มากๆ ทอมหั่นหัวหอมเพื่อปรุงอาหาร แต่เจ้าผักก็เผ็ดร้ายและน่ารำคาญจริง ทอมไร้อารมณ์เซลฟี่ซะด้วย เขาจะต้องจำกัดเจ้าหัวหอมก่อนที่จะร้องไห้เป็นเต่าเผา รอสอยากแกล้งนิกด้วยการเพิ่มฟองลงไปในเครื่องดื่ม เป๊ะมาก โคล่าสุดสวยไม่คิดว่าตัวเองจะได้เจอกับหนุ่มหล่อ นางเลือกจะไปเดทกับเขา แต่ทันใดนั้นก็มีแผ่นดินไหวมารบกวนแผนซะนี่ ดูท่าอารมณ์ของคู่รักจะกลายเป็นเร่าร้อน อุ๊ปส์หรือว่าเดทครั้งใหม่อาจจะสำเร็จมากกว่าเดิม อยู่เลือกดูหนังและเชิญขนมรางวัลออสการ์สุดแสนอร่อยมาเดินพรมแดงด้วย ทุกคนต่างมาในชุดเวอร์วังพร้อมโพสต์ถ่ายรูปลงปก โอริโอรูปหล่อใช้เวลาเลือกชุดโปรดซะนาน น่าเสียดายที่งานเดินพรมแดงจะไวไปนิด ส่วนยูก็ต้องดูหนังคนเดียวแบบไร้เพื่อน เจ้าส้มชอบหัวร้อน เขามีคำคมว่าเติมพลังหน่อย มันเหมือนกับกลุ่มติดอาวุธที่มีจุดประสงค์อย่างเดียว หลังจากฝึกฝนจนร่างท่วมไปด้วยเหงื่อ นิกสมควรได้รับน้ำส้มเป็นรางวัล เมื่อปลอดคนทอมแอบกินแยมจากถุงซะเลย โอ้ยเผลอปล่อยแยมเอลฟ์ติดเสื้อซะงั้น ต้องระมัดระวังกับสาวนางนี้ เธอหลงไหลในหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ อะไรเนี่ย ต้องมีใครจัดการชัยชนะที่หอมหวาน คู่หูมันฝรั่งชอบงานปาร์ตี้สุดมัน ดีเจจอมเก๋า เขย่าปาร์ตี้ด้วยเพลงสุดเดือด นี่ดีเจเพลาๆมือหน่อย คนดูสนุกจนกระเด็นไปหมดแล้ว ไหนลองชิมขนมสุดเลิศหน่อย นิกให้มัชเมลโล่ได้ยืดเส้นยืดสาย วอร์มนิดหน่อยเป็นการเริ่มต้นที่ดี วันนี้โค้ชมีโปรแกรมพิเศษด้วย ดูท่าจะมีคนลืมคำนวณเวลาอดี ร้อนจังเลย ขอน้ำหน่อยสิ พรุ่งนี้ต้องเมื่อยทั้งตัวแน่ๆ นิกภูมิใจกับนักเรียนมากทีนี้ก็เหนียวได้อย่างที่ใจต้องการ ออกกำลังแบบนี้ไม่เป็นอันตรายกับชีวิตแน่นะ วันนี้แหละที่บร็อคโคลี่จะได้ผ่านการคัดเลือกสักที รอจนน่าเบื่อ จะผ่านไหมนะ ไม่ใช่วันนี้ แย่จังเลย โชคไม่เข้าข้างซะงั้น ทอมกินขนมที่เค็มมากไปหน่อยเลยกระหายน้ำ เสียงอะไรแปลกๆจากตู้เย็นน่ะ ใครขังน้องแมวไว้ข้างในหรือเปล่า ว้าวสาวงามนางคงต้องหนาวอยู่ในตู้นี้ อะไรเหรอจูบเหรอมันยากจะปฏิเสธความงามปังระดับนี้ ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่ทอมอยากได้ก่อนจะเข้านอน ยินดีต้อนรับนักแสดงคนโปรด หนึ่งในศิลปินยอดฝีมือแห่งโรงละครพิซซ่าเพลส บทละครขาวและแดงสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก แฟนๆแสดงความยินดีด้วยมะเขือเทศสด นักวิจารณ์ก็ดีใจที่ได้มอบรางวัลชีสดีเด่นเลิศเลอพิซซ่า